เอานี้ test ปั๊มนะครับ AC/DC ให้ลูกค้านะครับ AC/DC คือ สอง ระบบนะครับ คือระบบไฟฟ้าไฟบ้านและก็ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้จะเป็นการตัดอัตโนมัติ อัตโนมัติคือเมื่อมีแดดอ่อนมันจะปรับมาใช้ไฟได้นะครับ นี่ไฟจากแผงต่อมาแล้วนะครับมานี้ผมจะวัดไฟดูนะครับ วัดไฟจากแผงนะครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็คือใช้แผง mono half cell นะครับ ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่แผงนะครับ เพราะว่าปั๊มตัวนี้เป็นขนาด สอง แรงม้าหรือว่า พันห้าร้อย วัตต์นะครับ เป็นของ Handolo นะครับ AC/DC สี่แผงนะครับนี้มามาดูข้อต่อของพวกเรานะครับข้อต่อนะครับ ตัวนี้เป็น AC ไฟบ้านนะครับ ต่อเข้าไฟบ้านจำลองให้นะครับ AC ไฟบ้าน ตัวนี้เป็นไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ DC PV บวก PV ลบนะครับ ต่อแค่นั้นนะครับ ส่วนสายจากปั๊มนะครับ ก็จะมี U V W ให้ชัดเจนนะครับ มีขั้วบอกชัดเจน wire mark บอกนะครับ ต่อไม่ผิดแน่นอนนะครับทีนี้ผมลอง test ดูนะครับ จ่ายไฟ AC เข้านะครับ ตรงนี้ผมจำลองไฟ AC เข้านะครับตอนนี้ผมจะเปิดนี่ครับเบเกอร์นะครับ เป็นเบเกอร์ AC นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบเกอร์ DC นะครับผมจะเปิด DC ก่อนนะครับนะครับ แรงดัน DC แรงดันมานะครับปั๊มทำงานได้เลยนะครับ อันนี้คือ DC ล้วนนะครับ DC ล้วนโอเคมันจะ off DC นะครับนี่คือ DC ล้วนนะครับทีนี้คือ AC นะครับ ตัวนี้เป็น AC ปั๊บรอสักครู่นะครับโอเค มาแล้ว อันนี้คือ AC ล้วนนะครับมีสองระบบนะครับ
นี่คือโค้ด Error ของปั๊มนะครับ เมื่อปั๊มมีปัญหานะครับ โหมดการทำงานจะสลับไฟเองอัตโนมัตินะครับ กล่าวคือเมื่อแรงดันจากแผงต่ำระบบจะตัดมาใช้ไฟบ้านเองอัตโนมัติครับ ในทางกลับกันครับ ถ้าเมื่อมีแรงดันจากแผงสูงขึ้นมา รุ่นนี้จะตั้งได้ที่ต่ำสุด สองร้อย โวลต์นะครับ จะเปลี่ยนมาใช้ไฟจากแผงครับผมเหมาะสำหรับงานที่ต้องการสูบน้ำตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนกลางคืน สนใจสอบถามรายละเอียดได้ครับผม